ตอนนี้มาตากข้าวกันค่ะ มาช่วยตากข้าวกันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ตากข้าวค่ะ ชาวไร่ชาวนาเกี่ยวข้าวมา แต่เดี๋ยวนี้สบายค่ะ ใช้เครื่องเกี่ยว ใช้เครื่องเกี่ยวเอาค่ะพี่น้อง แล้วก็แค่มาตากเนาะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็มาตาก ตากแห้งก่อนค่อยเก็บ อันนี้ตากมาสองแดดแล้วค่ะ อันนี้เกณฑ์อุปกรณ์ เขาเรียกอุปกรณ์อะไรครับ ใช้สำหรับทำอะไรครับ ทำอะไรครับ เกี่ยข้าวครับ หรือกระจายข้าวเนาะ กระจายข้าวตาก กวาดข้าวเขาเรียกคาด จะบอกว่าคาดก็ได้เนาะ ไม่ต้องให้มันถึง ไอ้ตะข่ายนะ ถึงตะข่ายแล้วมันจะ ตามันจะแตก มีอันเดียว เห็นอันเดียวนี่แหละ นี่ครับคนขยันช่วยงานเก่งจังเลยครับ ส่วนของเราเราจะตากสามแดดนะคะ ตากสามแดดเด้อพี่น้อง ถ้าไผ่บ่แห้งอะตากต่ออีกก็ได้ บ่มีไผว่าหยัง บางเจ้าก็ถ้าตากบางๆก็แห้งเร็ว ถ้าตากหนาก็แห้งช้า ก็ต้องตากหลายแดดนะคะ อันนี้แห้งเร็วค่ะบ้านเราแห้งเร็ว ตากสองแดดสามแดดก็ได้เก็บแล้ว เพราะเราตากไม่หนา เป็นข้าวเจ้าเด้ออันนี้ตากข้าวเจ้าพี่น้อง
น่ะเจ้าตัวร้ายอยู่ข้างหลังน่ะ หน้าไม้แล้ว
นี่สมุนมาให้กำลังใจอีกแล้ว วันนี้แดดดีดีค่ะพี่น้องอากาศดีอยู่ลมแรง ลมแรงแดดแรง ข้าวแห้งไว